ขี้คุย ขี้คุยเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล อยากคุยกับย่าเหรอ เออคุยเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรเหรอ หน้าแบบนี้หน้าย่าเหรอ เหรอ โอ้ โอ้ เหรอ เอ้ยว่าแล้วเหรอ เหรอ เหรอ พูดแล้วลูกเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วนะ อะไร คุยกับย่าเหรอ นะ อาปากโชว์เลยนะ นะ เสียงลูกแมวอ่ะ ฮะโอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้วหิวแล้วหิวแล้วเออ เออ เสียงออกอะ ฮะ เอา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  เอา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  เอา รู้อะใกล้ๆตัว ทำหลีตานะ รู้กลัวเหรอลูกเหรอ หนูกลัวเหรอลูกเหรอ โอ้ ว้า อะไร เออ เจอกันตอนเย็นตอนเดียวนะลูกนะ
คุยเก่งจังเลย
คุยอยากเลย2 เดือนเนี่ยนะ2 เดือนเนี่ยนะ อะไร อะไร เสียงออกแล้ว
โม้จังเลย
โม้อย่าเลยเนอะแม่ฟ้องย่าเนาะใครรังแกหนูเนาะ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  ฟ้องเลยเนาะนะคุณย่าขาคนรังแกหนูเนาะ เนาะเนาะ